สวัสดีครับกับผมเคสเกมเมอร์นะฮะแล้วกลับมาอยู่ในเกม talesrunner กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
โอ้ครับมาวิ่งกันนะครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนอันนี้ก็เป็นลาล่าลิโต้นะฮะที่อยู่กับผมในช่วงเวลาตี 2
สวัสดีครับลาลาริโต้ครับ
โอเค ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์
กดแชร์ <laughs>
แล้วกด
Subscribe
ให้กับผมด้วยนะฮะ
ใช่นะคะพี่หนุ่มบอย
โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้ไม่ได้เล่นเลยนะฮะเราจะเข้ามาเช็คอินกันก่อน
<chuckles>
เฮ้ยมันมีรางวัลอะไรวะที่ล็อกอิน35วันแล้วกัน ไม่รู้หมดไปหรือยัง ต้องเข้าไปดูที่อะไร ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่รู้ว่ะทำไม่เป็น โอเคช่างมัน เมื่อกี้ได้กล่องอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะเราไม่รู้เหมือนกันเราจะไปรับ เป็นกล่องเซอร์ไพรส์ของปีเอโร่แล้วก็ใช้ เหรียญ300มาอู300มาอู อะไรคือเหรียญมาอู ดูร้านค้าดิ ร้านค้ามาอูปะนี่ร้านค้ามาอู กูมี300มาอูซื้ออะไรได้บ้าง โอ้โหแล้วของทุกอย่าง 3,000 เฮียโคตรแพง โอเคกูจะไม่ได้อะไรจากในการใช้มาอู โอเคตอนนี้มีพวกนี้ให้เล่นอีกแล้ว เอาวะเอาอะไรดี วันก่อนเราเล่นด่านอันนี้ไปอันนี้ไป อันนี้น่าจะเล่นไปแล้ว อันนี้แล้วกันอันแรก วันก่อนเราเล่นแล้วเราแพ้วันนี้เราจะมาล้างแค้น อุ้ยมาแล้วโอ้เริ่มเลย มีคนคอมเมนต์ว่าอันนี้คือบอทซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่า วันนี้มีคนเล่นด้วยจริงๆด้วย Let's go let's go
โดดกันสักตั้งโดดสักตั้ง
นั่งกันสักโตด
ได้ก็จะตกก็ตก
ตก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 
แล้วปีกเวอร์อีกแล้ว แล้วปีก
แต่งตัวเท่
แข่ง
อุ้ย
แข่งอุ้ย
ดูเหมือนว่าแขกผู้มีเกียรติที่มาจากดินแดนนิทาจะมาถึงกันแล้วสินะ ว่าแต่ กองสัมภาระที่ตกอยู่ตรงนั้นคืออะไรกันนะ เป็นของแขกที่มาด้วยหรือเปล่าเรือเหาะเสียงั้นเหรอเฮ้อเรื่องความรับผิดชอบไว้จะสอบถามภายหลังก่อนอื่นจะต้องหลบหลีกอย่างสุดกำลังถ้าอยากมีชีวิตรอด ที่นี่ตัดสินแพ้ชนะด้วยการลงคะแนนกันเป็นทีม ได้เลยไอ้หนุ่ม ต้มหู
ไอ้หนุ่มต้มหู
Let's go
อันดับแรก จะเริ่มใน3ใน2ใน1
โอ้ยโอ้ยโดนชนโดนชนโอ้ย
อะไรนะ
แล้วพวกนี้ขี้โกงนะฮะ
นี่
โอ้โหแล้วผมอยู่ที่7 เคแข่งกับ8คน
แล้วคนสุดท้ายคือบอท <chuckles>
แน่ๆเลย แล้วไอ้ทีมแดงก็คือไม่มีใครวิ่งเลยทีมน้ำเงินไปนู่นแล้วฮัลโหล อุ้ยกูโดนอะไรอ่ะ เอาสุดยอดโอ้โหอะไรวะเนี่ยมั่ว แล้วมั่วส่งนะฮะ โอ้ยหลบหลบ โอ้ติดน้ำ โอ้ยแล้วคือทีมแดงจะเข้าเส้นชัยนะฮะแต่ทีมแดงอีก2คนอะไรก็ไม่รู้แล้วนะ ชิบหายแล้วเข้าเส้นชัยแล้ว กูตกน้ำไม่หยุดเลย แล้วแพ้ ทีมแดง2คนอยู่ตรงนั้น2คนคืออะไร คือเขาโกงเหรอเขาปล่อยบอทเงี้ยแบบเปิดหลายไอดีเงี้ยป่ะ นี่อย่างงี้ก็ไม่ไหวนะ2คนนั้นมันไม่วิ่งเลยอะ แล้วส่วนที่1เราก็เข้าที่1อยู่คนเดียวน่าสงสารจัง ได้การ์ดเจ้าหญิงดินแดนนิทานไปด้วย5ดาวการ์ดดูสวยจัง เอาวะเราแพ้อีกแล้ว เมื่อกี้ได้ของสมบัติอะไรไปด้วยครีมสด15ปีโอ้โหนานจุง แลกอะไรไม่เห็นได้เลย ครีมสด15ปี เฮ้ยเรามีคลังสมบัติด้วยถ้าเล่นครบ5ครั้งเราจะสามารถเปิดสมบัติได้1ครั้ง โอเคเล่นด่านเดิมไหม เราต้องฝึกจนเซียนอ่ะพูดแค่นี้แหละ เอ้าไม่สามารถเริ่มแมตช์ได้หรออะไรวะเนี่ย ทีมเรามีคนแหกหอคอยเธออะไรเนี่ยอุ้ยแหกหอยคอยเธอไอสัตว์อ่านผิด
แหกหอ
แหกหอคอยเธออะไรก็ไม่รู้
แหกหอคอยนะฮะ
แหกหอยคอยเธอนี่ชื่อ แล้วก็บินโย
โอ้ย บินสุบินโย
บินเซนโซ
เจอไอ้หนุ่มต่างหู
ไอ้หนุ่มต่างหูอีกแล้ว
ดูเหมือนว่าแขกผู้มีเกียรติที่มาจากดินแดนนิยายจะมาถึงแล้วสินะเอาอันเดิมนี่นะ
<laughs> อันเดิมเลย
ไม่อ่ะ
อุ้ยแล้วไปหยิงแล้วฮะไม่อ่านแล้วนะ
ไม่อ่านมันอันเดิมไม่อ่าน
ไปโชกุซะละ อุ้ย ไอพลอยตื่นมาไอ พลอย ลุยต่อ โอ้โหแม่งชนกูกระเด็นเลยไอเวน โอ้ เราจะลองตั้งใจวิ่งกับทีละเล็กละน้อย เฮ้ยรอบนี้ที่2รอบนี้มาดี
และดีมากมากดีนะฮะ
จริงแล้วเริ่มเล่นเป็นแล้วไงเริ่มเซียนแล้วไง
และรู้จังหวะและโดดนะฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ล่วงแล้ว แล้วตอนนี้ทีมแดงคือเหมือนจะเป็นบอทนะฮะ รอบนี้มีสิทธิชนะนะฮะในตาแรกของเราที่เล่นมาทั้งหมด4ล้านกว่าเกม วิมานาหมดมานาหมด โอ้ยกดผิดเหรอ กดผิดเหรอ โอ้แล้วที่หนึ่งแม่งเข้าเส้นชัยโคตรไว ใจเย็นรอกูก่อนนะ ไอ้เหี้ยมันเข้าเส้นชัยไวมาก มึงเล่นเลิกเล่นกูไม่เล่นได้สัตว์ไม่เล่นด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเราได้ที่สอง เราทีมสีอะไรเนี่ยสีแดงกูแพ้แก ทำไมมันไม่เห็นวิ่งกันเลยวะ มันทำอะไรกันเนี่ยมันเปิดบอทเหรอแบบว่าแบบกดแล้วก็มาโยนเกมเงี้ยเหรอ แล้วแพ้แกกู ไม่ได้การ์ด5ดาวการ์ดหมู่เกาะแห่งความรู้ของเอลสลิมอะไรไม่รู้ อุ้ยได้รางวัลด้วยเล่น1ครั้ง ได้ 27,000 EXP หลักฐานการเล่นหมู่เกาะอะไรก็ไม่รู้10มาอู เหรียญแห่งความรู้สึกอะไรไม่รู้ เชี้ได้ 30,000 EXP มันได้ EXP เยอะจังวะ แล้วลุยต่อ เล่นให้ครบ5เกมนะ โอ้แล้วปีกเวอร์ทุกคนเลยดูดิ เฮ้ยตานี้มีโอกาสชนะนะฮะดูจากทรงทีม ชื่อคนนี้ชื่อว่าเสือกเก่ง
เก่งมาก
<laughs> ดูชื่อดิเสือกเก่ง
เก่งมาก เก่งมากนะ
<laughs> ชื่อโคตรเท่ไอ้เหี้ย แล้วไปขี้เสือกซะละ
แล้ว
และเสกกึ่งเสือกเก่ง ทำนิสัยเป็นเราเลยนะเป็นกูเป็นเรานะพูดเพราะจัง
เก่ง เป็นใคร
แล้วทำไมมันโหลดนานจังเนี่ยฮะจอขาวโบ๊ะมาแล้วพ่อหนุ่มต่างหูคนเดิม
นายไอ้หนุ่ม ดูเหมือนว่าแขกผู้มีเกียรติ
<laughs> ทำเสียงเอาเข้มๆเลยนะเข้มสุดๆในชีวิต
นำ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 
มารอกระโดดรอกระโดด เฮ้ยโหลดช้าว่ะคนที่ชื่อเสือกเก่งเนี่ยโหลดไม่เสร็จสักทีนะ loading อะออกมาแล้วโหลดเสร็จแล้ว ลุย รอบนี้เราต้องเข้าเส้นชัยให้ได้นะฮะเราจะเล่นมาหลายรอบจัด เอาไอ้เฮียไม่ถึงอะไรวะเนี่ยก็ลงกูเนี่ย แล้วเมมปากแล้วเมมปากสุดกู เราอยู่ทีมสีแดงแล้วทีมสีแดงไม่วิ่งอีกแล้วอะไรของพวกมึงเนี่ย เอาแล้วค้าง เนี่ยมันไม่วิ่งจริง ทำอย่างนั้นไปทำไมวะ เนี่ยมันไม่วิ่งจริงดูทีมสีแดงของพี่ดิ มันอยู่2คนสุดท้ายไอ้ปะดูในแมปดิมันไม่เล่นเลย มันทำอย่างนั้นไปทำไมอ่ะ
เฮ้ย มันบอดอะไรพี่
นั่นน่ะดิ หรือจริงๆแล้วมันมาทำทำไมวะนะ ทีมสีน้ำเงินนี่คือแบบเก่งทุกคนในที่เก่งสุดในชีวิต
นั่นดิฝึกซ้อมมาทั้งชีวิตเพื่อเล่น
เออส่วนทีมกูไม่มีใครเอาเลยเดี๋ยว ดูในข้างล่างอ่ะ
ขึ้น มาพี่ขึ้นยากนิดหนึ่งเหรอ
พี่ได้ที่ 4แล้วพี่แพ้อีกแล้ว
พี่ขึ้นยากนิดนึง จาก
แล้วแพ้4รอบ3รอบติด ไม่มีใครหยุดกูได้
<laughs> ไปต่อเลย
<laughs>
ไปต่อสู้สู้
โอ้ยได้การ์ดเจ้าชายแห่งความสุขมาวะ ไปลุยต่ออีก2รอบ อ่ะมาดูดิกูเล่น5รอบกูจะชนะไหมอุ้ยอะไรเนี่ย แพนกวินน่ะ ไอ้ไรนี่ ทีมกูมีแพนกวินนี่ โอ้แล้วปีกที่นี่เท่จัด ไปสายแฟชั่นซะแล้ว แล้วก็มีนี่ เขามีของบอกด้วยเขาใส่อะไรบ้าง ปีกส่วนสยองขวัญ อินดัสเทรีย เฮ้ยคนนี้เขาเข้าเข้าออกเขาไม่อยากเล่นทีมนี้ทำไมเขาถึงอยากเล่นทีมนี้ อ๋อผมลืมกดนั่นเองขอโทษที ก็ว่าทำไมเขาถึงออกเข้าออกบ่อยๆลืมกด ฝั่งตรงข้ามนะฮะมีคนชื่ออะไรบ้างนะฮะมีคนชื่อนาซา เซเพรสอ่ะ แล้วก็คูโร่อุ้ยคูโร่ โอเคเราก็จะมาเจอไอ้หนุ่มต่างหูอีกครั้ง <laughs> เจอไอ้หนุ่มต่างหูบ่อยมาก แล้วเราจะไม่ตัดออกนะเพราะเราขี้เกียจเราจะใส่ไอ้หนุ่มต่างหูเข้าไปให้ทุกคนเห็นทุกครั้งที่เล่น
กระชากต่างหูมันเลยพี่
ต่างหูมันไม่เหมือนกันเลยนะสองข้างอะ
เท่ดิผู้ชายมีทรงผู้ชายโชกุ
จริงแล้วมันไม่มีดั้งด้วยนะ
แต่หล่อนะตาดำดิ
เฮ้ยแล้วแพนกวินจริงไอ้เหี้ยนั่นอะ
เฮ้ยแล้วเพนกวิน
อะไรอยู่เนี่ยเป็นไปได้ยังไง เร็วเข้า แล้วกูดูทรงนะทีมอุ้ย ฮู้ฮู้ฮู้ตอนนี้มีทรงตอนนี้มีทรง เดี๋ยวนะดูดีๆก่อนกูอยู่ทีมสีอะไร อยู่ทีมสีแดงทีมสีแดงสีแดงที่อ้าวเชี่ยกูอยู่ทีมสีน้ำเงินนี่หว่า ไอสัตว์ กูอยู่สีแดงกูก็เจอทีมโยนพอกูไปอยู่สีน้ำเงินทีมกูก็โยนอีก กูถามจริงนะวันนี้กูจะได้ชนะกับเขาไหม
พี่ต้อง เล่นด้วยความเก่งอะดิ
อ๋อชิบหายละ แล้วล่วงน้ำ พี่ที่สามมาพี่ไม่ทันนะดูที่หนึ่งกับที่สองมันวิ่งดิ
มันโปร
มันไปเซียนซะแล้วอ่ะ มันเข้าเส้นชัยแล้ว เฮ้ย
ไม่ชนะเลยพี่
เฮ้ย กูจะชนะไม่ได้ตอนเนี้ย แพ้อีกแล้วเห็นไหม รวมคะแนนรวมพี่แพ้เฮ้ยเหี้ยแพ้ยับ
อืม
โอเคอย่างน้อยเราก็ทำ quest ผ่านเราจะเหลืออีกตาหนึ่งที่เราต้องเล่นตานี้พี่ได้ที่สามแต่แค่ไม่เข้าเส้นชัย
โอ้
ได้การ์ดโถพิเศษด้วย ไปตาสุดท้าย
อืม อืม
เป็นไรลาลี่
กำลังใช้กำลังใจ
จริงแล้วไม่มีใครเข้ามาเล่นด้วยแล้วดูดิ
น่าสิผู้ช้างเหงา
เข้ามาดีมาแล้วโอ้โหแล้วไอ้ที่นี่นี่หว่าไอ้ที่นี่ตัวไม่วิ่งนี่ตัวปล่อยบอท
เออโอ้โห
เนี่ย
ใช่เหรอ
กูไม่เล่นด้วย ใช่ไอ้ที่นี่เลยจำหน้าได้ ไม่นะ ไม่นะ ไม่เป็นไรอุ้ยโอ้โหไอ้เฮียแต่งตัวอะไรวะเนี่ย
นี่ อุ้ยเท่อะ ปืนโชกุ
ปืน
ปืนลอยได้
เอ้า โหไอ้นี่ชื่ออะไรเนี่ย สี่นักเทพ
น้ำ
ชื่อเขา ปีกแต่ละคนแม่งคือแบบ เฮ้ยพวกมึงเอาปีกมาให้กูบ้างดิกูไม่มีปีกอย่างพวกมึงหรอก ไอ้นี่ใส่ชุดนอนมาวิ่งเลย
อุ้ย นี่แหละแฟชั่น
แฟชั่น แล้วจอขาวไปแล้วนะฮะ มันเป็นเจ้าชายเลยนะไอ้เนี่ยไอ้ต่างหูนะ
โชกุอยู่นะ
ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อ ไปได้เวลา เจ้าชายไม่เหนื่อยบ้างเหรอวะมาพูดงี้ทุกครั้งเลย อยากกินมาม่าวะ ไปเอามาม่ามาต้มกินดีกว่า เชี่ยต้มมาม่าตี 3กว่าจะย่อย แล้วโซเดียมเยอะจัดมาม่า เฮ้ยเอาแล้วไม่กดไม่ติดอ่ะ โอ้ยแล้วโดนชน โอ้ยแล้วโดนชนไม่หยุด โอ้ยโดนชนไม่หยุด
โอ้พี่เดี๋ยวนะเปิดไอ้นี่แป๊บนึง
คิดว่าวันนี้ผมจะชนะสักครั้งไหมฮะ เฮ้ยได้ที่2รอบนี้มีทรง
ชงจง
เฮ้ยรอบนี้มีสิทธิ์ชนะรอบนี้มีสิทธิ์เข้าเส้นชัยกับเขาบ้าง เราจะต้องเข้าเส้นชัยกับเขาบ้าง นี่แล้วเมื่อกี้เรียนไปแล้วว่าถึงตัวนี้กระโดดเข้าพอดีเป็นไง การฝึกซ้อม เอาเชี่ยหูดิชิต หูดิชิต กูมันเอ้ยข้างหน้าเขาพลาดข้างหน้าเขาพลาด ได้อยู่นะเรามีสิทธิ์เข้าเส้นชัยนะฮะตอนนี้ โอ้ยแล้วไปโดนพายุเฮอริเคนอีกแล้วกู ชิบหายแล้วกู เรียบร้อยกูแพ้แก เราอยู่ทีมสีน้ำเงิน ไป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  ไม่ยอมแพ้ <laughs> ไม่เคยเข้าเส้นชัยทันเลย พลาดตรงนี้ตลอดเลยต้องฝึกซ้อม แพ้แกแล้วนะ ไอเสือกเก่งก็ยังคงอยู่ที่โลเหมือนเดิม ไม่ได้ EP เท่าไหร่วะมันไม่วิ่งอะ ได้0เลยนะดูดิมันมาปล่อยบอทของแท้เลยนะ ทำไมถึงทำแบบนั้นน่ะ เรียบร้อยเล่นครบ5ครั้งแล้วเราไปดูของรางวัลกันดีกว่า ยาเพิ่ม point ช่วยเหลือ50 1ชิ้น ยาเพิ่ม point เนี่ยนะ เดี๋ยวไปรับของใน quest ประจำวันด้วย มันอยู่ยังไงแล้ววะ เช็คอินเข้าร่วมไม่ใช่ quest ภารกิจ นี่ แล้วก็ได้กล่องมา1อัน โอ้ โอเค เมื่อกี้มี quest ชนะด้วยซึ่งกูไม่ชนะเลย ไม่ได้เงินด้วยเนี่ยโอ้500เอง ไข่มุกก็ไปทำอะไรได้ เชี้ยเอาไปแลกของโหดได้ โหนี่ถ้าเราเล่นบ่อยๆเราก็จะได้ item ที่โหด แต่กูจะต้องขยันขนาดไหนเนี่ย ต้อง live stream แล้วว่าจริง เล่นเก็บ quest แต่เกมมันก็ถ้าเล่นมันก็ได้ของเยอะเดียวกันแหละ เอาเรื่องว่ะ
จริงพี่ชุงกี้วิงกี้
นี่เดี๋ยวพี่เปิดกล่องหมู่เกาะแห่งความรู้สึกที่ถูกล็อก
แล้วพี่กล่องพี่โชกุ
เฮ้ยพี่ได้ชุด ยูนิฟอร์ม เซเลอร์หญิง ลองใส่สิ
ไม่สวยชุดนี้สวยกว่าเอาชุดนี้
อ้าวแล้วกูใส่อยู่นี่ อ๋อ ต้องเอาไปใช้อีกทีหนึ่ง อ๋อ นี่ได้ละ ยูนิฟอร์มเซเลอร์หญิง เนี่ย ยูนิฟอร์มเซเลอร์หญิง <laughs> ไม่เท่เลย เปลี่ยนเดี๋ยว เปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่า นี่ คนเกาหลีไปเลย ได้อะไรมาบ้างอะได้แค่ไหน
นี่มัน
ฮะ
ยังดูปิดแชร์จอได้ปะทำไมเมื่อกี้ดูกับเพื่อนมันไม่ได้
หมายถึงอะไร
ดูหนังแชร์ Netflix แล้วมันดำแบบว่า
อ๋อดูหนัง ได้ยังได้อยู่
มันไม่ได้แล้วพี่
เพราะว่า ละอ่อนหรือเปล่า
ใช่เหรอ
เออ แล้วดูหนังตอนเนี้ยนะ อุ้ยชุดโคตรเท่เลย โอ้ my god กูต้องเล่นนะ ไม่ได้ละไม่ได้ละ กูต้องมานั่งฟาร์ม เพื่อเอาชุดอะไรก็ไม่รู้ น่ารักจัง แต่ผมอะไรก็ไม่รู้ผมไม่เท่เลย ชี้เลยชุดเท่จัด หนังสือเนี้ยไปแล้ว EXP อย่างเดียวเลยเหรอ โอเค EP นี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว เอ้ย เสียง เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับ talesrunner ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะ เจอกันครับทุกคน บายฮะ